รางวัลที่เราเห็นตรงข้างหน้าพวกนี้มันก็จะเป็นรางวัล award ที่ทางบริษัทเนี่ยเขาขอบคุณนะครับ อย่างที่เราเห็นเป็นรูปตัวเข็มสีทองๆสวยๆอันเนี้ยมันก็จะเป็น award ที่เขาให้เรามาในฐานะที่เราเป็นอาจารย์สอนให้กับ คุณหมอนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะไปสอน ให้กับพวกบริษัท พวกนี้หรือว่า บางทีเราก็สอนให้กับโรงเรียนแพทย์ในเรื่องของการใช้ฟิลเลอร์ นะครับว่าเราจะฉีดยังไงนะให้มันออกมาเนี่ยดูธรรมชาติฉีดยังไงให้มันมีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเนี่ยเขาก็จะให้เป็น award ขอบคุณเรามานะครับว่าเราได้ทำประโยชน์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ มันก็เหมือนกับเป็น อะไรที่ เป็นความภาคภูมิใจของเราอะนะครับว่า เราทำไปเราสอนไป นะครับก็มีรางวัลกลับมาด้วยแต่จริงๆเราไม่ได้คาดหวังรางวัลอะไรพวกนี้แต่ว่ามันก็โอเคเขาก็ award ให้เรานะครับจริงๆมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สามารถการันตีให้เราเห็นว่า นะครับ ว่าเรามีความเชี่ยวชาญทางไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ